คุณกำลังวางแผนที่จะขายธุรกิจใน UK แล้วย้ายกลับไปใช้ชีวิตที่ประเทศไทย ดูไบ หรือโมนาโกใช่ไหมคะ หยุดก่อนค่ะ แผนปลอดภาษีที่คุณฝันไว้ อาจกำลังจะถูกเก็บภาษี กระทรวงการคลัง UK กำลังจำลองแบบภาษีขาออก Exit Tax 20% สำหรับผู้ที่มั่งคั่งที่ย้ายประเทศค่ะ นี่ไม่ใช่ข่าวลือตามโซเชียลมีเดียนะคะ แต่มันเป็นเรื่องจริงที่ถูกรายงานในทุกสื่อหลักเลยไม่ว่าจะเป็น The Guardian The Times แล้วก็ The Independent นะคะ ทั้งหมดยังอ้างอิงแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังโดยตรงเลยค่ะ นี่คือการปิดช่องโหว่ทางภาษีที่นักลงทุนใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะ ถ้าคุณไม่อยากจ่ายเงินหลายแสนปอนด์ให้รัฐบาลก่อนที่คุณจะออกเดินทาง คุณต้องรู้ว่าภาษีนี้คืออะไร และต้องจัดการกับโครงสร้างความมั่งคั่งของคุณให้พร้อม ก่อนที่กฎหมายจะมาถึงในอีกไม่กี่สัปดาห์นี้ ติดตามเรื่องนี้กันได้เลยนะคะ เกี่ยวกับภาษีย้ายประเทศสำหรับเจ้าของธุรกิจกันในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หม่อมมีเรื่องใหญ่ที่กำลังสั่นสะเทือนวงการธุรกิจแล้วก็นักลงทุนใน UK นะคะ โดยเฉพาะคนที่คิดจะโบยบินออกจากประเทศนะคะ ข้อเสนอที่กำลังถูกจำลองแบบอยู่ก็คือค่าธรรมเนียมการชำระสะสางค่ะ หรือว่า settling up charge 20% นะคะ และมันก็ไม่ได้มีเป้าหมายที่คนทั่วไปที่จะย้ายไปพักผ่อนที่สเปน แต่เจาะจงไปที่ผู้ที่มั่งคั่งหรือว่า high net worth ผู้ที่สร้างความมั่งคั่งใน UK แล้วต้องการย้ายไปประเทศปลอดภาษีเพื่อขายทรัพย์สินนั่นเองค่ะ ทำไมรัฐบาลถึงต้องทำแบบนี้ เพราะว่ากฎหมายปัจจุบันเนี่ยมันมีช่องโหว่ค่ะ สมมติว่าคุณสร้างธุรกิจมูลค่าหลายล้านปอนด์ใน UK ใช้แรงงานแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่นี่ จากนั้นคุณก็ย้ายกลับไปอยู่ในประเทศไทยถาวรตามกฎหมายเมื่อคุณขายธุรกิจหรือว่าหุ้นจากประเทศไทย หากทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ใน UK คุณสามารถจ่ายภาษี UK เป็นศูนย์ได้เลยนะคะ เพราะคุณไม่ใช่ผู้ที่อยู่อาศัยที่นี่แล้วไง บอกว่าเรเชล รีฟก็คงปวดหัวมานานแล้วนะคะ เพราะว่ากำไรเหล่านี้มันสร้างขึ้นในอังกฤษก็ควรที่จะถูกเก็บภาษีก่อนที่คุณจะจากไปค่ะ นี่แหละค่ะคือแนวคิด settling up นะคะ คือชำระสะสางให้เรียบร้อยก่อนไปนั่นเองค่ะกลไกการทำงานของภาษี 20% นี้คืออะไร ข้อเสนอใหม่เนี้ยจะปิดช่องโหว่ค่ะ โดยเขาจะถือว่าคุณได้ขายทรัพย์สินธุรกิจแล้วก็ทรัพย์สินลงทุนทั้งหมดของคุณ ณ มูลค่าตลาดในวันก่อนที่คุณจะยุติเป็นผู้อยู่อาศัยใน UK นะคะ แล้วก็เรียกเก็บภาษี 20% จากกำไรที่เพิ่มขึ้นทันทีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ คุณซื้อหุ้น 1 ล้านปอนด์อย่างเงี้ย วันที่คุณย้ายออกมันมีมูลค่า 5 ล้านปอนด์นั่นก็คือกำไร 4 ล้านปอนด์ใช่ไหมคะ ภาษี 20% จาก 4 ล้านก็คือ 800,000 ปอนด์ค่ะ คุณจะต้องจ่ายเงินก้อนนี้ก่อนที่คุณจะไปแม้ว่าคุณจะไม่ได้ขายจริงก็ตามนะคะ สิ่งสำคัญก็คือมันยังไม่เป็นกฎหมายนะคะเพื่อนๆ แต่ว่ากำลังถูกจำลองแบบอย่างจริงจังและอาจถูกประกาศในงบประมาณที่กำลังจะถึงในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้เลยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ย้ำแย้มแล้วนะคะว่า ภาษีสำหรับคนรวยเป็นส่วนหนึ่งของการประกาศในครั้งนี้ รัฐบาลก็ต้องการเงิน 2,000 ล้านปอนด์ต่อปีนะคะ เพื่ออุดช่องว่างทางการคลังค่ะ หม่อมก็ไม่รู้จะสงสารใครก่อนดีนะคะ ระหว่างคนที่ต้องจ่ายกับรัฐบาลที่ต้องหาเงินมาอุดรูรั่วนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามารับมือกับทิศทางที่เข้มงวดขึ้นนี้ได้กันยังไงนั่นเองนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ไม่ใช่การหนีภาษีนะคะ แต่คือการจัดการโครงสร้างความมั่งคั่งล่วงหน้าค่ะ อย่างแรกที่เขาแนะนำนะก็คือให้จัดตั้งบริษัทโฮลดิ้งค่ะ เพื่อนๆเป็นเจ้าของธุรกิจ การถือความมั่งคั่งและกำไรสะสมผ่านบริษัทโฮลดิ้งจะเป็นความยืดหยุ่นทางภาษีมากกว่าการถือในนามส่วนตัวค่ะ การมีโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนนะคะ จะช่วยให้คุณมีตัวเลือกในการเคลื่อนย้ายหรือว่าลงทุนซ้ำได้มากกว่า หากกฎหมายนี้มีผลบังคับใช้นะคะ 2 ก็คือเร่งสมทบเงินบำนาญนะคะ อย่าลืมใช้กฎปัจจุบันให้เป็นประโยชน์นะคะ เร่งสมทบเงินบำนาญของนายจ้างให้เต็มที่ก่อนที่จะมีการออกกฎหมายใหม่ที่อาจจะจำกัดสิทธิประโยชน์ด้านภาษีบำนาญสำหรับผู้ที่มีรายได้สูงนั่นเองค่ะ โดยสรุปนะคะเพื่อนๆภาษีขาออก 20% เนี้ยมันเป็นภัยคุกคามที่แท้จริงที่กำลังจะมาถึงผู้มั่งคั่งใน UK ค่ะ ทิศทางการเก็บภาษีความมั่งคั่งค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆหม่อมว่ามันเป็นทิศทางของโลกเลยนะคะ ที่รัฐบาลจะต้องหาเงินเข้าประเทศให้ได้มากที่สุด ดังนั้นใครที่กำลังวางแผนจะย้ายออกหรือว่าขายธุรกิจอย่ารอให้กฎหมายมาถึงแล้วก็วางแผนนะคะ เพราะเมื่อถึงตอนนั้นคนที่ชนะก็คือคนที่มีโครงสร้างที่เตรียมพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไทยที่ทำธุรกิจใน UK ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารธุรกิจนวดหรืออะไรก็ตามนะคะ แล้วก็กำลังวางแผนจะย้ายกลับไปประเทศไทยถาวร อย่าประมาทค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะขายธุรกิจแล้วก็ย้ายกลับบ้าน แต่ถ้าภาษีขาออกนี่ผ่านคุณอาจจะต้องจ่าย 20% ของกำไรที่เพิ่มขึ้น ก่อนที่จะก้าวเท้าออกจาก UK ได้เลยทีเดียว ได้ยินแล้วก็ใจหายแทนเลยนะคะ การรับมือที่ดีที่สุดที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือเราต้องจัดตั้งบริษัทเป็นโฮลดิ้งนะคะ เพื่อถือทรัพย์สินแล้วก็เงินทุนสะสมก่อนการขายนะคะ ตรวจสอบสถานะถิ่นที่อยู่ของเราตามกฎหมาย UK อย่างละเอียด แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านภาษีข้ามประเทศทั้งใน UK แล้วก็ไทยก่อนที่จะเริ่มกระบวนการขายแล้วก็ย้ายออกนั่นเองนะคะ นี่คือการสร้างอิสรภาพทางการเงินด้วยการใช้กฎหมายปัจจุบันให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องการความชัดเจนในการวางแผนการย้ายกลับไทยแล้วก็ขายธุรกิจโดยไม่เจอเซอร์ไพรส์จาก HMRC ก็อย่าลืมปรึกษาสำนักงานบัญชีที่เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ก็แสดงความคิดเห็นมาได้นะคะชื่นชอบข่าวสารแบบนี้ที่หม่อมเอามาเล่าเอามาแชร์นะคะ ไปสืบเสาะมาเมาให้ฟังก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดแชร์กดติดตามด้วยนะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย